ฝรั่งเศสส่ายหน้า กัมพูชาขอกู้ เหตุปารีสยังประท้วงวุ่นไม่เลิก เรื่องนี้นะครับเกิดเมื่อเดือนมิถุนายนที่ผ่านมานายฮุนเซนได้ออกมาร้องขอให้รัฐบาลฝรั่งเศสและสมาคมฝรั่งเศสแห่งการพัฒนาหรือ AFD ดำเนินการช่วยเหลือกัมพูชาในการสร้างโรงบำบัดน้ำเพิ่มขึ้นพร้อมบอกว่าถ้ากัมพูชาเนี่ยสร้างโรงบำบัดน้ำนี้เสร็จนะก็จะสามารถชำระเงินกู้ได้โดยทำกำไรจากการขายน้ำสะอาดให้กับประชาชนซึ่งที่ผ่านมานะครับกัมพูชาเนี่ยได้กู้เงินทั้งจากรัฐบาลญี่ปุ่นฝรั่งเศสและสหภาพยุโรปเพื่อนำมาสร้างโรงบำบัดน้ำเพิ่มขึ้นแล้วแต่นั่นยังไม่เพียงพอเพราะในช่วงหน้าร้อนเนี่ยถ้าจำกันได้ก่อนที่จะมีซีเกมกรุงพนมเปญมีปัญหาขาดแคลนทั้งน้ำดื่มและน้ำใช้จนประชาชนเนี่ยต้องออกเงินซื้อน้ำขวดไปตุนกันเองเพราะน้ำที่ทางรัฐบาลนำมาแจกจ่ายนั้นไม่เพียงพอเนื่องจากความต้องการใช้น้ำเฉพาะที่กรุงพนมเปญอย่างเดียวนะครับเพิ่มขึ้นมากกว่า 890,000 ลูกบาศก์เมตรต่อวันในขณะที่โรงงานสามารถผลิตได้เพียง 640,000 ลูกบาศก์เมตรต่อวันเท่านั้นโดยนายฮุนเซนคาดหวังว่าสหภาพยุโรปและรัฐบาลฝรั่งเศสจะให้ความช่วยเหลือด้านเงินกู้แก่กัมพูชาเพิ่มอีกเพื่อจะนำมาลงทุนด้านการผลิตน้ำเพิ่มขึ้นได้ แต่ความฝันของกัมพูชาที่หวังพึ่งเงินกู้จากฝรั่งเศสณตอนนี้อาจจะต้องหยุดชะงักลงไปก่อนนะครับเพราะอย่างที่เราทราบกันดีว่าตั้งแต่หลังโควิดเป็นต้นมาเนี่ยเศรษฐกิจในกลุ่มประเทศยุโรปต่างสะบักสะบอมไปตามๆกันแค่นั้นยังไม่พอยังเกิดสงครามรัสเซียยูเครนที่มีผลกระทบกับยุโรปเต็มๆแต่วันนี้เราจะคุยกันเฉพาะเศรษฐกิจของฝรั่งเศสเท่านั้นก่อนนะครับเพราะอย่างที่รู้กันอยู่แล้วว่าที่ผ่านมาฝรั่งเศสนับว่าเป็นประเทศลูกพี่ที่เข้ายึดครองกัมพูชาพร้อมสูบทรัพยากรไปมากมายแต่ชาวเขมรกลับมองว่าประเทศฝรั่งเศสนี่แหละที่มาช่วยให้กัมพูชามีเอกราชและจากสถานการณ์ล่าสุดที่ปารีสนะครับมีการประท้วงจลาจลครั้งใหญ่และทำท่าจะลุกลามจนอาจทำให้กลายเป็นสงครามกลางเมืองขึ้นได้เลยทีเดียวซึ่งถ้าจะให้เล่าเหตุการณ์ทั้งหมดก็อาจจะต้องย้อนไปเกริ่นตั้งแต่ปัญหาเริ่มต้นว่าเกิดอะไรขึ้นที่ฝรั่งเศส อย่างไรก็ตามนะครับ ประเทศฝรั่งเศสเนี่ยถือว่าเป็นประเทศหนึ่งที่มีเศรษฐกิจดี รวมทั้งมีสวัสดิการสำหรับประชาชน ที่ถือได้ว่าดีเป็นอันดับต้นๆของโลก แล้วทำไมอยู่ๆถึงได้เกิดปัญหาประท้วงบ่อยเหลือเกิน นั่นก็เพราะจากการที่มีสวัสดิการดีนี่แหละครับทำให้เกิดปัญหาเงินบำนาญที่ต้องจ่ายให้ประชาชนเมื่อเกษียณแล้วเริ่มไม่เพียงพอจนนายมาครงประธานาธิบดีของฝรั่งเศสถึงขั้นต้องออกมาประกาศขอเลื่อนเกณฑ์อายุเกษียณออกไปเพื่อที่จะได้จ่ายเงินบำนาญก้อนนี้ช้าลงไปอีกสัก 2-3 ปีก็ยังดี จะได้มีเวลาหาเงินเพิ่มหรือกระตุ้นเศรษฐกิจภายในประเทศซึ่งณตอนนั้นนะครับประชาชนชาวฝรั่งเศสก็ออกมาประท้วงใหญ่กันไปครั้งหนึ่งแล้วโดยหลายคนมองว่าที่เกิดปัญหาเงินไม่พอจ่ายบำนาญนั่นเป็นเพราะนโยบายเปิดรับผู้อพยพหรือผู้ลี้ภัยมากเกินไป จนทำให้รัฐบาลฝรั่งเศสเนี่ยต้องนำเงินมาอุดหนุนคนเหล่านี้ต่อมาสหภาพแรงงานของฝรั่งเศสเนี่ยได้ออกมาประกาศประท้วงหยุดงานไปทั่วประเทศเพื่อขับไล่รัฐบาลและยับยั้งแผนเลื่อนจ่ายบำนาญนี้ให้จงได้ และจากเหตุการณ์นี้นะครับทำให้เกิดกระแสความไม่พอใจผู้ลี้ภัยที่มาอาศัยอยู่ในฝรั่งเศสขึ้นอย่างมากมาย
Things you'll never be no shame.
ความวัวยังไม่ทันหายนะครับความควายก็เข้ามาแทรกกับเหตุการณ์น้ำผึ้งหยดเดียวจริงๆเมื่อตำรวจฝรั่งเศสใช้อาวุธยิงวัยรุ่นเชื้อสายอัลจีเรียเสียชีวิตคารถเพียงเพราะเรียกให้หยุดแต่ดันขับรถหนี โดยเหตุการณ์นี้ถ้ามองในมุมของตำรวจนะครับเขาก็มองว่าผู้อพยพหลายคนเนี่ยสร้างปัญหาอาชญากรรมให้กับประเทศจนทางการออกกฎหมายให้เจ้าหน้าที่สามารถใช้อาวุธเพื่อหยุดสถานการณ์ที่ร้ายแรงได้และนี่ก็ไม่ใช่รายแรกนะครับก่อนหน้านี้เจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยได้เคยยิงคนร้ายมาแล้วและส่วนมากมักจะเป็นคนผิวดำหรือมีเชื้อสายอาหรับทำให้ผู้อพยพส่วนใหญ่เนี่ยมองว่านี่มันเป็นการเลือกปฏิบัติหรือไม่เพราะถ้าอีกฝ่ายเป็นฝรั่งหัวทองตำรวจยังจะกล้ายิงง่ายๆแบบนี้หรือเปล่าและเมื่อย้อนกลับไปดูเหตุการณ์ทั้งหมดนะครับจะพบว่าในตอนแรกนั้นตำรวจอ้างว่าคนร้ายรายนี้ที่ชื่อว่านาเฮลเอ็มพยายามขับรถหลบหนีการจับกุมของเจ้าหน้าที่แถมยังมีทีท่าว่าจะขับรถพุ่งชนอีกทางตำรวจจึงตัดสินใจใช้อาวุธในทันที แต่อยู่ๆก็มีคลิปถูกปล่อยออกมานะครับว่าคำให้การของเจ้าหน้าที่ตำรวจนั้นขัดกับคลิปแบบคนละเรื่องเพราะเหตุการณ์ในคลิปนั้นมีการเข้าจับกุมก็จริงแต่ตำรวจได้ขู่ไปก่อนแล้วว่าจะยิงนะซึ่งนั่นอาจทำให้นาเฮลเอ็มเกิดความกลัวและพยายามจะขับรถหนีก็เป็นได้เพราะตอนนั้นนาเฮลเอ็มคนนี้ก็ยังไม่มีใบขับขี่เช่นกันและเป็นที่น่าสังเกตว่าทางเจ้าหน้าที่อาจจะยิงนาเฮลเอ็มก่อนที่รถจะพุ่งออกไปด้วยซ้ำทำให้เขาเสียชีวิตหลังจากนั้นในเวลาไม่นาน และเมื่อคลิปนี้ถูกแพร่ออกไปทั่วเมืองฝรั่งเศสจึงได้มีเหล่าผู้ชุมนุมออกมาประท้วงกันมากมายและลุกลามไปถึงขั้นการทุบรถเผาร้านปล้นสะดมและโจมตีใส่ตำรวจที่ออกมาปฏิบัติการเข้าควบคุมความโกลาหลในครั้งนี้ จนล่าสุดเนี่ยมีผู้ถูกจับกุมแล้วนับพันคนแต่นั่นก็ไม่ได้ทำให้การประท้วงเบาบางลงเลยนะครับกลับยิ่งทวีคูณความโกรธแค้นมากยิ่งขึ้นทำให้มีรายงานเข้ามาว่ารถยนต์ถูกเผาไปแล้วกว่า 2,000 คันอาคารบ้านเรือนเนี่ยถูกทุบทำลายหรือเข้าปล้นเกือบ 500 แห่งและมีการจุดไฟเผาไปทั่วประเทศกว่า 4,000 จุด อีกทั้งการประท้วงครั้งนี้มีต่อเนื่องมากว่า 4 วัน 4 คืนแล้วนะครับจนนายมาครงประธานาธิบดีออกมาขอร้องผู้ชุมนุมว่าพอเถอะขออย่าให้มันลุกลามไปมากกว่านี้เลยแค่นี้ฝรั่งเศสก็เศรษฐกิจแย่อยู่แล้วยิ่งมาทำแบบนี้ใครจะกล้ามาลงทุนแล้วไหนจะมีการแข่งโอลิมปิกอีกในปีหน้าที่จะถึงนี้แต่ประชาชนก็ยังไม่หยุดนะครับยังเดินหน้าชุมนุมประท้วงและปะทะกับเจ้าหน้าที่ตำรวจต่อไปทำให้สถานทูตไทยและอีกหลายประเทศออกมาประกาศเตือนประชาชนของประเทศตนเองให้ระมัดระวังการเดินทางไปท่องเที่ยวในฝรั่งเศสณตอนนี้แถมทางการเองก็สั่งยุติการให้บริการขนส่งสาธารณะในเวลากลางคืนอีกรวมทั้งมีการเรียกร้องให้มีการแก้ไขกฎหมายที่อนุญาตให้ตำรวจใช้อาวุธได้และมองว่านั่นเป็นการกระทำที่เกินกว่าเหตุแต่ก็นั่นแหละครับในมุมมองของคนฝรั่งเศสเองก็มองว่าถ้าไม่มีการบังคับใช้อย่างจริงจังเดี๋ยวก็เกิดเรื่องก่อการร้ายขึ้นมาอีกซึ่งทั้งหมดนี้ก็ไม่รู้จะจบยังไงนะครับฝรั่งเศสเนี่ยจะแก้สถานการณ์วิกฤตนี้ได้ไหม อย่างไรก็ตามณเวลานี้ทางฝรั่งเศสเนี่ยก็คงจะไม่มีเงินมากพอที่จะปล่อยกู้ให้กัมพูชาตามที่ร้องขอไปเป็นแน่ ส่วนผู้ชมทางบ้านคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ ก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้เลยครับ สุดท้ายนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนช่องเรากันไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดข่าวและสาระดีๆ ที่มีมาฝากทุกวัน hizmovie ข่าวเด่นประเด็นฮิต